เครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า อินทรีต่อสู้ เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกและเป็นกำลังหลักของหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเริ่มให้บริการตั้งแต่ช่วงปี 1970 และยังคงถูกใช้งานอย่างแพร่หลายมาจนถึงปัจจุบัน ความสำเร็จของ F-16 มาจากความสมดุลระหว่างพลังการบิน ความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องบินรบยุคใหม่ F-16 ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่ทรงพลัง โครงสร้างของมันทำจากวัสดุคอมโพสิตและอลูมิเนียมที่แข็งแรง เพื่อให้มีความเร็วสูงสุดกว่า 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณแมท 2 ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ทำให้เครื่องตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำ นักบินสามารถควบคุมการบินได้อย่างอิสระแม้ในสถานการณ์การรบที่ซับซ้อน นอกจากนี้ F-16 ยังมีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ F-16 สามารถติดตั้งขีปนาวุธหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น AIM-9 Sidewinder สำหรับการรบระยะไกล AIM 120 AMRAAM สำหรับการรบระยะไกลรวมถึงระเบิดนำวิถีแบบเลเซอร์ JDAM และ GBU ที่สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร แบบ M61 วูลกันติดตั้งภายในเครื่องเพื่อใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด ประเทศไทยได้รับเครื่องบิน F-16 เข้ามาใช้ครั้งแรกในช่วงปีพ.ศ. ศาลา 2531 ภายใต้โครงการพีซนเรศวรโดยกองทัพอากาศไทยได้รับมอบจากสหรัฐอเมริกาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศของประเทศ ปัจจุบัน F-16 ของไทยประจำการอยู่ในหลายฝูงบิน เช่นฝูงบิน 102 และ 403 ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดตาคลี เครื่องบินเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการป้องกันน่านฟ้าไทย และมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมรบกับพันธมิตรต่างชาติ เช่นสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ และญี่ปุ่นในการฝึก คอบราโก ที่มีชื่อเสียง ในแง่เทคโนโลยี F-16 ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบยุคใหม่ได้ ปัจจุบันมีรุ่นที่พัฒนาเพิ่มเติม เช่น F-16 Block เศษ50/52 และ F-16V หรือที่เรียกว่า Viper ซึ่งมาพร้อมกับเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ระบบคอมพิวเตอร์การบินที่ทันสมัย และจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สิ่งเหล่านี้ทำให้ F-16 ยังคงเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศทั่วโลก ความพิเศษอีกอย่างของ F-16 คือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ทั้งการโจมตีการลาดตระเวนและการป้องกันทางอากาศเครื่องบินรุ่นนี้สามารถขึ้นบินได้จากรันเวย์ที่สั้นและมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ในพื้นที่ที่